อัปเดตอาการป่วยล่าสุดเปิ้ลไอริณ ดาราสาวสุดแซ่บ แซ่บสุดๆเลยจ้าสำหรับเปิ้ลไอริณ เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นไม่นานมานี้ก็ได้ทำพิธีกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว โดยสาเหตุก็ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นมา ล่าสุดนี้เจ้าตัวก็ได้แชร์เรื่องราวส่วนตัวกับการที่เธอนั้นปวดพบว่ามีเนื้องอกในมดลูก และหลังจากนั้นก็ตรวจพบอีกว่าเธอนั้นเป็นโรคหัวใจจากกรรมพันธุ์นั่นเอง ซึ่งจะมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ และสาเหตุทั้งหมดนี้เอง จนทำให้เธอนั้นต้องใช้ชีวิตแบบว่าให้มีความสุขมากที่สุด หากใครที่ติดตามไอจีของเธอและตอนนี้เธอก็ได้ทำพิธีกรรมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเธอนั้นได้แชร์ประสบการณ์เรื่องราวทั้งหมดว่า ขอแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ ปกติเปิ้ลเป็นคนแข็งแรงมาก เป็นหวัด 4-5 ปีครั้งหนึ่ง ในชีวิตป่วยหนัก 3 ครั้ง ครั้งแรก กล้ามเนื้อเข่าฉีก จากการเล่นเวกบอร์ด หมอบอกว่าจะเล่นกีฬาหนักๆไม่ได้อีกหลายปี วันต่อมาเราไปยิม โบว์ลิ่ง ตีแบด และเล่นกอล์ฟ เล่นทุกอย่างเกือบทุกวัน ผ่านไป 2 อาทิตย์ไปเช็คโรงพยาบาลตามนัด หมอตกใจบอกหายแล้วหายเร็วมาก ครั้งที่ 2 หมอตรวจพบเนื้องอกในมดลูก หมอแนะให้ผ่าตัดบริเวณหน้าอก 140,000 บาท เราจึงศึกษาเพิ่มเติม และไปตรวจอีก 2 ที่ ที่ 1 เลือกให้เราทานยาคุมแทนค่ารักษาแค่ 800 กว่าบาท เมื่อครบกำหนดตรวจ หมอพบว่าเนื้องอกฝ่อหมด ปัจจุบันหายเป็นปกติ ส่วนครั้งที่ 3 เราปวดหน้าอกไปตรวจ หมอวินิจฉัยว่าพบโรคหัวใจตามกรรมพันธุ์ มีอาการหัวใจเต้นผิดปกติที่ไม่พบในคนทั่วไป ให้ดูแลใกล้ชิด และหากผิดปกติรีบส่งแพทย์โดยด่วน เราจึงเขียนพินัยกรรมไว้ และรักษาโดยหมั่นพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ เรานั่งสมาธิก่อนนอนเกือบชั่วโมงทุกคืน ล่าสุดเพิ่งไปตรวจหมอบอกว่าดีใจด้วยหัวใจเต้นปกติแล้ว เราจึงอยากบอกว่าจริงๆแล้วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฟังเราอยู่ว่าเราคิดอย่างไรกับร่างกายตัวเรา มนุษย์คือคลื่นพลังที่มีรูปร่างและสุขภาพอย่างไรก็ตาม ที่เราคิดชีวิตและสุขภาพเราจะเป็นตามสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราดูเราฟังเรารับข่าวสาร ทุกอย่างในชีวิตจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่เราเลือกจะเชื่อ ถ้าเราคิดว่าทุกโรคหายได้ง่ายๆ เราก็หายง่าย ยาเม็ดบางชนิดก็คือแป้งที่อุปโลกให้เราอุปทาน เชื่อเปิ้ลสิคะ คุณสามารถสวยหล่อแข็งแรงและรูปร่างดี และร่ำรวย ประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ได้ เพียงแค่เชื่อ อนุญาต เปิดรับ คิดทุกอย่างให้บวก เพราะจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าวจริงๆค่ะ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนแข็งแรงขึ้น มีสุขภาพดี และใช้ทุกๆวันให้เต็มที่ และมีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ